สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวราศีมีน หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีมีน ในช่วงครึ่งปีหลัง 2564 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะคะ ถึง 21 มีนาคมค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้ค่ะจะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วนะคะ ยังไงแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวจะดีกว่าค่ะ แล้วก็สามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account นะคะ Line @tarotbyluktan เลยค่ะ ครึ่งปีหลัง 2564 นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันนะคะ ใครเข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ครึ่งปีหลังเรื่องแรกที่เรามาดูกันนะคะ ก็คือเรื่องของการงานค่ะ การงานครึ่งปีหลังเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนที่ทำงานประจำนะคะ งานประจำครึ่งปีหลังนี้เป็นยังไงบ้าง Four of Swords ค่ะ Nine of Cups Six of Wands Three of Wands ค่ะ Page of Cups นะคะ Ace of Cups ค่ะ และ Happy Ganesha นะคะ อ๋อ รู้สึกว่าครึ่งปีหลังนะคะ ชาวราศีมีนเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะ ตัวคุณเองนะคะจะโฟกัสที่งานของคุณค่อนข้างมากขึ้นนะคะ ผลสัมฤทธิ์เนี่ยค่อนข้างดีนะคะ ผลงานออกมาดีค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะ ตัวของ Four of Swords ขึ้นมาค่ะ จะต้องเป็นภาวะที่คุณกลับมาคิดทบทวนในเรื่องของ ผลงานของตัวเองนะคะ กลับมาตั้งสติวางแผนนะคะ อาจจะมองไปในระยะไกลได้เนาะ Three of Wands บางคนอาจจะมองถึง Career Path ของตัวเองว่าต่อไปเราจะไปใน step ไหนนะคะ อาจจะมีการวางแผนในระยะไกลมองไปถึง เป้าหมายในระยะไกลของคุณนะคะ Nine of Cups แล้วก็ตัวของSix of Wands ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่า คุณเองอะค่ะ การงานในช่วงครึ่งปีนี้คือว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้นะคะ มีความเติมเต็มในชีวิตนะคะ แต่ว่ามันจะสุดก็ยังไม่สุดแต่ดีเดียวนะคะ เพราะมันยังไม่ได้ถึง 10 เนาะก็ออกไหม แต่ว่า แต่มองว่าคุณเองอาจจะพอใจในสิ่งที่คุณทำอะค่ะ แต่ถ้าถามว่าคุณอยากประสบความสำเร็จมากขึ้น คุณทำเพิ่มได้ไหม คุณทำได้ ศักยภาพของคุณยังมีอยู่นะคะ ตัวของ Page of Cups แล้วก็ Ace of Cups ขึ้นมา บางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ใครที่ยังรอคอยเรื่องของการงานงานประจำนะ คุณมีโอกาสได้งานค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะคะ คุณมีโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานของคุณได้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะกลายเป็น key person ของบริษัท หรือว่ากลายเป็นคนที่มีโอกาสอำนาจในการตัดสินใจนะคะ มีอำนาจในการตัดสินใจ แล้วคุณจะใช้แบบว่าความรู้ความสามารถ แล้วก็คุณธรรมต่างๆค่ะ ไป support ในเรื่องของงานของคุณได้นะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะย้ายงานอะ แต่มองว่าก็มีโอกาสนะคะ แล้วก็ไปแล้วก็จะดีนะคะ ไปแล้วเติมเต็มชีวิตของคุณ ทำให้คุณมีคุณค่ามากขึ้นนะคะ หรือว่างานเรื่องการสอนการบริหารงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า training ต่างๆนะคะ ก็มีโอกาสในการประสบความสำเร็จได้นะคะ ความสำเร็จของคุณในครั้งนี้ค่ะ นอกจากเรื่องของ โชคที่มาช่วยเหลือคุณแล้วนะคะ มันก็มาจากเรื่องของสติปัญญา แล้วก็ความเก่งความฉลาดของคุณด้วยนะคะ คุณมีความพร้อมมากค่ะ ถ้าคุณตั้งใจทำอะไรจริงๆแล้วอะค่ะ คุณสามารถทำได้แน่นอนนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องดีของคนที่ทำงานประจำนะคะสำหรับราศีมีนนะคะ โอกาสใหม่ๆเข้ามาค่ะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีการวางแผนในการทำธุรกิจอะไรของตัวเองก็ได้เหมือนกันนะ แต่มองว่าเหมือนโฟกัสไปที่ว่าแบบเป้าหมายยาวๆเราเป็นยังไงค่ะ แล้วถามว่าทำได้ไหม ทำได้แน่นอนนะคะ ถัดไปนะคะก็คือคนที่นะคะทำงานเป็นฟรีแลนซ์หรือเจ้าของกิจการนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าการงานของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ Eight of Swords ค่ะ King of Cups The Star คุณมีโอกาสเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆแหละ แล้วก็ตัวของ Magician ค่ะ Seven of Cups อาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณเยอะเลยนะคะ แล้วก็ Ten of Wands นะคะ สุดท้าย อ๋อ Two of Cups ค่ะ ชาวราศีมีนคะ คนที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการเนาะ แต่มองว่ามันเป็นจังหวะเวลาโอกาสดีๆสำหรับคุณนะคะ คุณเองอาจจะมี choice เข้ามาหลายอย่าง โอกาสเข้ามาหลายทางนะคะ มีโอกาสที่จะแบบเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะคะ มีโอกาสในการเริ่มต้นนะคะ ด้วยทัศนคติที่ดี ด้วยปัจจัยหลายอย่างที่ดีมา support สนับสนุนนะคะ King of Cups แล้วก็ Two of Cups ขึ้นมานะคะ คุณจะได้รับการ support สนับสนุนจากคนรอบข้างนะคะ ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะคะ หรือว่าคนรักจะเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับคุณค่ะ The Magician ขึ้นมานะคะ ลูกตาลอยากให้คุณนะคะ เชื่อมั่นว่าตัวคุณเองค่ะ มีความสามารถที่ครบครันนะคะ มีความรู้ความสามารถ แล้วก็มีโอกาสในการประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะ ขอให้คุณนะคะ โฟกัสที่งานมากขึ้นนะคะ บางทีมันเหมือนกับมันอาจจะมีหลายงานเข้ามา พร้อมๆกัน อย่าให้คุณเรียง priority อะไรแบบ deadline ก่อน deadline หลังนะคะ แล้วมองว่าคุณเองอาจจะมีโอกาสในการได้ partner หุ้นส่วนที่ดีเข้ามานะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้คู่ค้าที่ดีเข้ามาก็ได้เหมือนกันนะคะ Ten of Wands บ่งบอกว่าครึ่งปีหลังนี้นะคะ คุณอาจจะทุ่มเทเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะ ถามว่ามันทำได้ไหม ถ้าสังเกตดีๆนะคะ งานหนักมากนะ งานหนักมากนะ คุณแบกทุกคนไหว แต่อีกนิดนึงค่ะจะถึงเป้าหมายแล้ว ขอให้คุณนะคะ มีกำลังใจแล้วก็ต่อสู้นะคะ แต่เชื่อว่ายังดีกว่าหลายๆคนนะ เอาจริงๆ ยังดีกว่าหลายๆคนที่แบบในช่วงสถานการณ์แบบนี้ค่ะ เวลาที่คุณ เจอปัญหาเวลาที่คุณเหนื่อยเวลาที่คุณท้อค่ะ อยากให้คุณคิดถึงคนรอบข้าง แล้วก็เหมือนกับว่าพยายามต่อสู้เพื่อพวกเขานะคะ แล้วเชื่อว่าแบบการงานในปีนี้มันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบที่ง่ายนะ ชาวราศีมีนนี่ถือว่ายังโชคดีมากๆ มากกว่าหลายๆหลายๆคนนะคะ หลายๆราศีเลยนะคะ ถามว่ามันดีไหมดีนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าถามตาเรารู้สึกว่าสิ่งที่ระวังก็คือตัวของ King of Cups เนี่ยค่ะ บางทีเราใจดี เราเป็นคนที่แบบ เราเป็นคนใจดีอะค่ะ ก็อย่าให้คนเขาเอาเปรียบเราเนาะ บางครั้งความใจดีของเราก็ทำให้คนบางคนเอาเปรียบเราได้เหมือนกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวงานมากองที่เราคนเดียวหรือว่าเราช่วยเขาอะค่ะ เราก็อย่าให้ตัวเองเราเดือดร้อนนะคะ เอ็นดูเขาอย่าให้เอ็นเราขาดเท่านั้นเองค่ะ ถัดไปเรื่องของการเงินค่ะ การเงินนะคะ ชาวราศีมีนเป็นอย่างไรบ้างนะคะThe Empress ค่อนข้างล้อไปในทางเดียวกันเนาะ Ten of Swords นะคะ <laughs> King of Cups อย่าไปให้ใครยืมตังค์ง่ายๆนะ เดี๋ยวไม่กล้าทวงนะ ชาวราศีมีนเนี่ยเป็นคนใจอ่อนอยู่แล้วด้วยอะนะคะ แต่มองว่าอย่างนี้เนาะ บางครั้งเราใจอ่อนเราแบบช่วยเหลือ support สนับสนุนคนอื่นอย่างเงี้ย ใครมายืมก็ให้อะไรอย่างเงี้ย ต้องพี่คนนี้มีแต่ให้อย่างเงี้ยไม่ได้นะ Five of Swords นะคะ โอเค Three of Pentacles อีกอันนึงนะคะ Seven of Cups การเงินตอนว่างานเงินขาเข้าอ่ะมีโอเคอยู่นะ บางคนอาจจะตัดสินใจในการที่จะจบปัญหาต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นภาวะที่คุณเองอะค่ะ อาจจะเหมือนกับ การเงินเนี่ยบางคนอาจจะตัดจบในเรื่องของการเงินนะคะ เรื่องของ การกู้หนี้ยืมสินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะเอาเงินไปโปะอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า The Empress อะค่ะ เหมือนมันมีเงินเข้ามานะคะ แล้วก็คุณก็จะสามารถบริหารจัดการการเงินของคุณได้นะคะ Ten of Swords เนี่ยบางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของสุขภาพก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ตัดจบในเรื่องของสิ้นสุดการเป็นภาระหนี้สินนะคะ ตัวของKing of Cups ขึ้นมาค่ะ อย่างที่บอกเลยนะคะ อย่าใจดีให้กับคนอื่น จนตัวเองนี่แบบเดือดร้อนนะ Judgment ขึ้นมาค่ะ มันบ่งบอกว่าการเงินของคุณนะคะ จะเป็นไปตามที่คุณทำเลยนะคะ ถ้าคุณทำมาดีนะคะ ทุกอย่างจะแก้ไขไปในทางที่ดีได้นะคะ แต่ถ้าคุณเนี่ยวางแผนการเงินมาเละเทะตุ้มเป๊ะอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เรื่องพวกนี้มันมาปรากฏได้นะคะ Five of Swords ขึ้นมาในเรื่องของการเงินนะคะ คนที่เคยช่วยเหลือ support สนับสนุนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะหลีกลี้หนีหน้า หรือว่าคนที่แบบเคยเป็นหุ้นส่วนนะคะ นั่นเคยเจอเนี่ยคือมีการถอนหุ้นกันไปเลยนะคะ อาจจะจบกับ partner ของคุณ partner เก่าของคุณไปก็ได้นะคะ Three of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่าเงินจากการค้าขายนะคะ เงินจากการ present นะคะ เงินจากการที่ร่วมหุ้นลงทุนนะ แต่มองว่า คู่ค้าเก่าหรือว่าคนที่เป็น คู่ค้าเก่าหรือว่าคนที่เป็นแบบหุ้นส่วนเก่าเนี่ยอาจจะมีภาวะที่แบบขัดแย้งกันหรือว่า มีภาวะที่เรากับเขาเนี่ยอาจจะมีทัศนคติไม่ตรงกันทำให้มันมีบางคนเนี่ยออกไปแต่ว่าอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาหาคุณนะคะตัวของ Seven of Cups อะค่ะบ่งบอกว่าคุณอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องเงินของคุณมากพอนะคะสิ่งที่คุณควรทำนะคะบางทีเหมือนกับต้องทำตารางรายรับรายจ่ายนะคะรู้ว่า ต้องใช้เงินอะไรยังไงเท่าไหร่อะค่ะชาวราศีมีนเหมือนคุณอะฟุ้งอะมีหลายอย่างเข้ามาพร้อมกันแล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะแบบว่า control เรื่องของการเงินของคุณได้อย่างที่บอกค่ะเงินน่ะค่ะให้คนอื่นเขายืมได้นะแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่า มันอาจจะไม่ได้คืนมาง่ายๆอะคุณแบบให้คนอื่นเขายืมแล้วอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนเท่านั้นก็พอแล้วนะคะสิ่งสำคัญเรียงลำดับความสำคัญในเรื่องของการเงินด้วยนะไม่ใช่แบบว่าใช้เงินไปในเรื่องที่แบบ เรื่องแบบที่เราใช้จ่ายนะคะแบบเหมือนบางคนโปะหนี้อะค่ะแต่ว่าเงินที่เรา เขาเรียกอะไรนะควรจะมีเงินสำรองอะค่ะมันน้อยไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะต้องโฟกัสเรื่องของการเงินมากขึ้นนะคะมีโอกาสไปเรียนรู้เรื่องการเงินนะโอเค แต่มองว่าเงินมันเข้าโอเคอะแต่ว่าการบริหารจัดการมากกว่าว่าแบบจะโฟกัสที่การเงินต้องโฟกัสที่การเงินมากขึ้นนะคะถัดไปนะคะเรื่องของความรักค่ะ เรามาเริ่มกันที่ คนโสดเนาะ ความรักคนโสดนะคะ แฮปปี้กันในช้านะคะ The World สิ้นสุดการรอคอยหรือเปล่านะ <laughs> เรียบครับค่ะโอ้ยต้องมีแฟนแล้วล่ะ <laughs> คนโสดราศีมีนเป็นยังไงบ้างนายอัพครับThe Hierophant น่ะ <laughs> ขึ้นมาควบคู่ <laughs> สองอันอะความหมายใกล้เคียงกันนะทุกคน มีโอกาสเจอคนดีค่ะคุณนะคะคนที่เป็น ชาวราศีมีนนะคะคุณเองจะต้องแต่ว่าคุณมีโอกาสเจอคนดีๆเข้ามาค่ะนะคะแต่ว่าตัวคุณเองค่ะอาจจะแบบมีภาวะเครียดวิตกกังวลนะคะทำตัวไม่ค่อยถูกนะคะหรือว่าความรักในช่วงแรกอาจจะโรแมนติกมากก็ได้นะสำหรับคนที่เกิดราศีมีนนะคะแต่มองว่าตัวของ Three of Cups ขึ้นมานะคะความรักของคุณอาจจะมาจากทางเพื่อนนะคะเขาคนนั้นอาจจะมีโอกาสที่เป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะคะหรือว่าเป็นคนมาจากแดนไกลก็มีโอกาสนะคะอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภนะคะราศี ธนู หรือว่าจะเป็นราศีมีนก็มีโอกาสได้เหมือนกันเนาะคุณเองอาจจะอยู่ภาวะในการแบบ เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ถามตาลตาลรู้สึกว่าสิ่งที่คุณควรทำนะคะ ก็คือ clear energy เก่าๆของคุณค่ะ Six of Swords บ่งบอกว่าอุปสรรคปัญหาในเรื่องของความรักมันอาจจะมีมาบ้าง แต่ทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายปัญหาไปเนาะ บางคนอาจจะแบบเพื่อนสนิทอาจจะมาแบบ เพื่อนที่แบบสนิทกันอ่ะอาจจะมาแบบมอบความรักให้กับกัน แต่ว่าต้องถามตัวเองก่อนนะว่าตัวเองอ่ะต้องเคลียร์ energy เก่าๆก่อนนะคะ บางคนเนี่ย Six of Swords เนี่ยตาลเจอหลายคนกับคนที่แบบมีปมปัญหาในเรื่องของความรัก หรือว่าอาจจะมาจากครอบครัวที่ไม่ได้แบบสมบูรณ์พร้อม 100% เนาะ หรือว่ารับ energy ดูละครมากก็เป็นได้นะ บางทีเราก็จะมองว่าพระเอกในละครนี้แบบนอกใจนางเอกตลอดอะไรเงี้ย มันก็มี energy พวกนี้เข้ามา สิ่งที่คุณควรทำนะคะ คือการที่ เคลียร์ energy พวกนี้ออกไป แล้วก็ตัวของ The Moon ขึ้นมาค่ะ ความรักของคุณเนี่ยมันมีโอกาสเข้ามานะ แต่บางทีมันอาจจะยังไม่ชัดเจน หรืออาจจะต้องการการใช้เวลา หรือว่าอาจจะต้องใช้เวลาเข้ามาเป็นเครื่องพิสูจน์นิดนึงเหมือนกันเนาะ แต่ถามว่าคนที่เข้ามาดีไหม มีโอกาสเป็นคนดีนะคะ ตัวของ Nine of Cups อะค่ะ อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ บางคนเนี่ยต้องดูดีๆนะคะ บางคนตีว่าเป็นคนเจ้าชู้เข้ามาเลย แต่ถ้าถามตาเนี่ย ตัว2ใบเนี่ยค่ะ เข้ามาเนี่ย มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเขามีความดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบใครๆก็เข้าหาเขานะคะ ทำให้คุณคิดมากวิตกกังวลก็ได้ว่าจริงๆเขาจริงใจกับเราหรือเปล่า จะเลือกฉันจริงๆหรือเปล่า อะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะถ้าถามตามว่าความรักดีๆเกิดขึ้นได้ค่ะ ขอให้คุณเคลียร์ energy เก่าๆของคุณเนาะ ถ้าคุณไม่เปิดรับยังไงก็เข้ามาไม่ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าคุณเปิดรับ energy ดีๆ คนรักดีๆยังมีโอกาสเข้ามานะคะ สำหรับชาวราศีมีน ถัดไปค่ะเรื่องของคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ราศีมีนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Two of Swords ค่ะ King of Swords ค่ะ Ace of Cups Queen of Pentacles Five of Cups Three of Wands ใบสุดท้ายนะคะHappy Ganesha นะคะ ความรักของคุณในครึ่งปีหลังนี้นะ จริงๆอ่ะมันมีโอกาสในการแบบความรักมันไปในทิศทางที่ดีได้ แต่คุณเองอาจจะมีความระแวงสงสัยในตัวคนรักของคุณ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีช้อยใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะคะ ตัวของ Two of Swords แล้วก็ King of Swords ขึ้นมาเนี่ย ตามมองว่าบางครั้งอะค่ะ คุณอาจจะมีความ ระแวงแฟนก็ได้นะ หรือว่าคุณไม่รู้ว่าความรักเนี่ยไปทิศทางไหน เพราะว่าบางทีเหมือนคนของคุณนะคะ อาจจะเหมือนพูดจาไม่ดีใส่กัน หรือบางครั้งคุณเองกับแฟนนะคะ อาจจะใช้อารมณ์นะคะ ใช้ปากเสียงพยายาม control ซึ่งกันและกันอยู่ก็ได้นะคะ Queen of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าความรักของคุณเนี่ยต้องการความมั่นคงมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีการเก็บเงินร่วมกันนะคะ มีการวางแผนไปในระยะยาวนะคะ โฟกัสถึงเป้าหมายในอนาคตของเรามากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะเป็นการเก็บเงินแต่งงานก็ได้นะ มันก็มีโอกาสลักษณะนั้นนะคะ โอกาสดีๆหยิบยื่นเข้ามาค่ะ ความรักดีๆยังมีอยู่ แต่สิ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของสภาวะจิตใจค่ะ ถ้าคุณนะคะยังมีความเครียดวิตกกังวลนะคะ หรือว่าใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนะคะ บางครั้งอะค่ะมันจะทำให้คุณน้อยอกน้อยใจกันได้ หรือว่าเสียใจกันได้ คำพูดบางคำเนี่ยมันอาจจะทำร้ายความรู้สึกของเราทั้งสองคนได้นะคะ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะ ไม่ใช่พูดออกไปพูดโพร่งว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันสุดท้ายเรามาเสียใจทีหลังค่ะ King of Swords บ่งบอกว่าคุณเป็นคนเก่งคนฉลาด ถ้าคุณมีศิลปะในการพูดนะคะ คุณจะสามารถ control เขาได้โดยที่ไม่ต้องบังคับมากมายอะไรนักหนาเนาะ ฉะนั้นนะคะสิ่งสำคัญก็คือความจริงจังนะคะ ความซีเรียสของคุณเนี่ยปรับเปลี่ยนวิธีการให้มัน soft ลงนะคะ มันจะหยิบยื่นความรักดีๆขึ้นมาได้นะคะใบนี้เนาะเป็น Happy กันในชาร์ตแต่มองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณค่ะ ความรักของคุณยังไปต่อได้นะคะ ขอให้ลดภาวะในการที่ใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนะคะ หรือว่า ใช้คำพูดมาทิ่มแทงกันนะคะ อย่างอนมาก อย่าน้อยอกน้อยใจเกินไปนะคะ ตัวของ Five of Cups ขึ้นมาค่ะ มันบ่งบอกว่าสิ่งที่มันผ่านไปแล้วนะคะ คุณจะแก้ไขอะไรไม่ได้ คำพูดเราออกไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้ แต่อยากให้โฟกัสในสิ่งที่มีนะคะ บางทีคุณอาจจะน้อยใจแฟนค่ะ แฟนอาจจะมีมุมที่ ไม่ถูกใจคุณสัก 100% แต่ในอีกมุมหนึ่งค่ะ แตนมองว่า2ถ้วยขึ้นมาแฟนยังมีความดีอยู่นะคะ คนรักของคุณยังมีความดีอยู่ ใครที่ต้องการมีลูกมีบุตรนะ จริงๆคุณก็มีโอกาส แต่เหมือนความรักความมีลูกของคุณนะคะ คุณจะโฟกัสที่เงินมากขึ้นนะคะ หรือบางคนมีการวางแผนในระยะยาวเรื่องเกี่ยวกับลูกก็มีโอกาสได้นะคะ การเลี้ยงลูกเดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยค่ะ มันใช้เงินค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นบางคนอาจจะโฟกัสเรื่องแผนระยะยาวกันของกันและกันมากขึ้นนะคะ แต่ถามว่าความรักเป็นยังไงบ้าง ตอนมองว่าลุ่มๆดอนๆหน่อยเนาะเรายังรักกันค่ะ แต่ว่าเราอะค่ะจะต้องปรับจูนเข้าหากันด้วยเนาะ อย่าน้อยใจกันเกินไปนะคะ แล้วก็อย่าใช้อารมณ์มากเกินไปค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ถัดไปนะคะ คนที่สถานะไม่ชัดเจน ความรักจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวดูด้วยหน้าไพ่กันดีกว่าเนาะ The Sun เอยะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ Three of Cups ค่ะ แล้วก็มี Five of Pentacles นะคะ Strength ค่ะ Wheel of Fortune สองใบ The Star ค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ Page of Pentacles ค่ะ แต่มองว่าคุณ commitment ได้นะสำหรับคนที่เกิดราศีมีนแล้วก็สถานะไม่ชัดเจนนะคะการ commitment นี้นะคะมีโอกาสที่เป็นความรักที่ดีนะคะ The Sun ขึ้นมานะคะ ทุกอย่างที่มีความไม่ชัดเจนนะคะ จะสามารถเคลียร์ energy ทุกอย่างได้นะคะ The Sun เข้ามาค่ะ มีโอกาสในการ commitment ได้นะคะ The Star นะคะ Page of Pentacles เริ่มต้นความสัมพันธ์ได้อย่างแน่นอนนะคะThree of Cups บ่งบอกว่าความรักที่เข้ามานะคะ มันจะมีลักษณะความเป็นเหมือนเพื่อน แล้วก็อยู่ด้วยกันก็จะมีความสุขดีนะคะFive of Pentacles ค่ะ มันบ่งบอกว่าบางทีอะค่ะ เราอาจจะอยู่กับเขาแล้วเรารู้สึกว่าตัวเองต้อยต่ำด้อยค่านะคะ เพราะคนที่คุณเข้ามาเนี่ยมันดันเป็น The Sun อะ The Sun คือแบบเป็นคนที่โดดเด่น มีคนแบบชื่นชม มีคนยินดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่ดูป๊อปดู perfect อะค่ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ Five of Pentacles เนี่ยในมุมของความรัก แต่รู้สึกว่าคุณเองอาจจะรู้สึกว่าตัวเองต้อยต่ำด้อยค่าหรือตัวเองตัวเล็กกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่ดีนะคะ Strength ขึ้นมานะคะ คุณเองอะค่ะมีสติปัญญา แล้วก็คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ Wheel of Fortune นะคะ จะมีการปรับปรุงนะคะ เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปในทางที่ดี ความรักของคุณไปในทางที่ดีค่ะ The Star เข้ามา คุณมีความเปิดเผยจริงใจ คุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ได้นะคะสำหรับคนสถานะไม่ชัดเจนเนาะ อะไรที่ไม่เคย อะไรที่แบบเหมือนกับ ไม่ชัดเจนกันมาก่อนหน้าเนี่ย 6 เดือนนี้มีโอกาสชัดเจนกันได้นะคะ โอเค ถัดไปค่ะ เรื่องของสุขภาพต้องระวังอะไรไหม ด้านของสุขภาพต้องระวังอะไรไหมคะ Three of Cups นะคะ The Chariot Four of Pentacles ค่ะ Seven of Pentacles อีกใบหนึ่งนะคะ Devil นะคะ <laughs> ถัดไปค่ะ Five of Wands นะคะ สุดท้ายนะคะ เป็น Two of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าในเรื่องสุขภาพนะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของการรักษา balance ของร่างกายค่ะ คุณเองนะคะจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย มันเหมือนการที่เราอะค่ะทำอะไรแบบละละเลิกเลิกหรือว่าเป็นอะไรที่แบบสุขภาพของคุณใช่ว่ามันไม่ดีอะค่ะ แต่ว่ามันมีภาวะ เอ๊ะ แล้วต่อไปเราจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยค่ะ สิ่งที่สำคัญคือการที่คุณนะคะรักษา balance ของร่างกายนะคะ ควบคุมตัวเองเนาะ ตัวของ Chariot เนี่ย แต่มองว่ามันต้องรักษา balance อะ มันต้องแบบว่าขับเคลื่อนไปด้วยทิศทางที่ดีนะคะThree of Cups ขึ้นมาเนี่ย แต่มองว่าอยากให้ทานน้ำมากขึ้นนะคะ หรือว่ามีโอกาสเนี่ยพยายามสังสรรค์กับคนอื่นมันจะทำให้คุณคลายเครียดนะ แต่มองว่าลักษณะมันมากกว่า แล้วก็ Four of Pentacles แล้วก็ Devil ขึ้นมาค่ะ บางทีคุณอาจจะยึดติดกับอะไรเดิมๆนะคะ Devil ขึ้นมาเนี่ยหลายคนอาจจะมีพัฒนาการเรื่องสุขภาพ หรือว่ามีโรคที่เราเองอาจจะมีการที่แบบต้องรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ บางคนเนี่ยจะมีภาวะในการเสพติดอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่หรือ เรื่องของยานอนหลับแต่ก็เคยเจอมาบ่อยเนาะถ้าถามว่า ลดละเลิกพวกนี้ได้มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณค่ะ Five of Wands ขึ้นมาเนี่ยมีภาวะในการแบบค่อนข้างขัดแย้งในตัวเองนะคะหรือว่า ร่างกายแปรปรวนได้นะคะคือถ้าคุณนะคะไม่รักษา balance ของร่างกายเนี่ยร่างกายมีโอกาสรวนได้นะคะ Two of Wands ขึ้นมานะคะตามมองว่าสุขภาพของคุณนะคะคุณต้องโฟกัสไปในระยะยาวนะคะวันนี้ที่คุณสูบบุหรี่วันนี้ที่คุณทานเหล้าอะไรเงี้ยมันอาจจะยังไม่ส่งผลกับคุณวันนี้แต่ในระยะยาวแล้วมันเป็นภาระเป็นภาวะที่สะสมหรือว่าความเครียดวิตกกังวลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำมานะคะมันอาจจะมีภาวะที่ วันนี้ยังไม่เห็นผลแต่มันอาจจะมีผลในอนาคตฉะนั้นนะคะถ้าคุณ กลับมาโฟกัสที่เรื่องของสุขภาพของคุณมากขึ้นนะคะจะทำให้ระยะยาวเนี่ยสุขภาพของคุณดีขึ้นนะคะแต่ 6 เดือนเนี้ยต้องระวังเรื่องการเสพติดอะไรบางอย่างนะบางครั้งเวลาที่เราอะค่ะแบบ ใช้ยาอะไรมากเกินไปนะคะมันอาจจะทำให้สุขภาพเราแย่หรือว่าแบบว่า เป็นอะไรที่ของที่มันสะสมในร่างกายค่ะก็ได้เหมือนกันเนาะอะไรที่มันเป็นพิษอะไรที่เป็น toxic นะคะ พยายาม release มันออกไปนะคะหรือบางคนอาจจะไปดีท็อกก็ได้นะจะทำให้ความรู้สึกแบบดีบางทีมันเป็นดีท็อกโซเชียลมีเดียก็มีนะหลายๆคนก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่มองว่าสุขภาพดีขึ้นได้ค่ะถ้าคุณกลับมาดูแลตัวเองโฟกัสตัวเองมากขึ้นนะคะคือณเวลานี้มันอาจจะยังไม่ได้ส่งผลอะไรมากแต่ว่าเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะอาจจะมีอุบัติเหตุได้ฉะนั้นนะคะสิ่งสำคัญค่ะคือการกลับมาดูแลตัวเองนะคะเมาไม่ขับนะคะง่วงไม่ขับนะง่วงเนี่ยบางทีอันตรายกว่าเมาซะอีกนะคะก็ยังไงก็ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับชาวราศีมีนค่ะ ใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะลูกตาลอยากให้คุณนะคะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะแล้วเราพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะศีลเสมอแล้วเจอกันสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ